สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Wimol Tapae นะครับ วันนี้เราจะไปดู Citizen กันนะครับ ก็มาคราวนี้เราจะไปดูใน ซีรีส์ Promaster อยู่ใน sub ของ Marine นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบ Eco-Drive ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนาฬิกาที่แบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็เหมาะกับการที่แบบสายลุยหน่อยแบบเหงื่อเยอะๆ ใส่เล่นกีฬาหรือว่าใส่แบบตลอดแบบจะไม่ถอดอะนะเรือนนี้ผมบอกได้เลยว่าต้องถูกใจมาก แล้วก็ใครที่ชอบเรือนสองกษัตริย์นะ ผมจัดมาให้แล้วนะครับผม โอเคครับ วันนี้เราจะไปแกะกล่องกันแบบไวๆเลยนะ ตัวนี้กล่องของ Citizen เนี่ยผมชอบส่วนตัวนะ ก็กล่องของเขาค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็ดูดีเลยนะครับ กับนาฬิกาที่แบบหมื่นหมื่นนิดๆอย่างเงี้ย คือกล่องของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมิติหน่อยหลายชั้นหน่อย เวลาเปิดเนี่ยก็ให้รู้ความรู้สึกแบบพรีเมียมหน่อยนะครับ เวลาเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะเจอตัวนาฬิกาถูกไหมแล้วพอเราดึงดึงตัวหมอนออกมาเนี่ยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีด้านล่าง ซึ่งตัวด้านล่างเนี่ยมันก็จะเก็บพวกใบประกันอะไรของเขาไว้ตรงนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันแบบตัวนี้กันนะ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นใบ International Guarantee เวลาเราซื้อจากตัวแทนจำหน่ายเนี่ย ด้านหลังของเขาเนี่ยเขาก็จะลงรายละเอียดละนะครับ เล่มนี้เพื่อนๆต้องเก็บไว้นะ เพราะเวลามีปัญหามี service เนี่ย เวลาเราส่งศูนย์เนี่ยใบนี้เขาจะดูนะว่าเราซื้อวันไหนซื้อร้านไหนอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จำเป็นนะครับ ทางร้านก็จะลงรายละเอียดให้ชัดเจนเนาะ โอเค ก็ตัวกล่องผมว่าใช้ได้เลยนะ มีหลายชั้นหลายซ้อนดีเนาะ ผมชอบนะครับ อันนี้คือตัวกล่องของเขาเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไปก่อน อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวนาฬิกากัน เดี๋ยวขอเอาวางไว้อย่างนี้นะ ก็ตัวนาฬิกานะครับ ตัวนาฬิกาตัวนี้จะมีชื่อรหัสว่านี่นะครับ อ่า จริงๆเราไม่ต้องไปจำนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาว BNศูนย์หนึ่งเก้าสี่ห้าเจ็ด อี อย่างเงี้ย ในราคาป้ายที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งเรือนที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมของทาง อ่า Citizen ประเทศไทยนะ ก็ใครที่แบบเคยเห็นผมว่าน่าจะเคยเห็นบ้างแหละ แล้วผมก็เห็นในเว็บต่างประเทศหลายๆเว็บเลย ที่แบบเขาเอามาเปลี่ยนสายเป็นสายหนังสีดำอะไรเงี้ย เฮ้ย โคตรสวยนะครับ เรือนนี้แล้วก็ งานของเรือนเนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากๆ ดีแบบถึงขั้นที่แบบคุ้มราคามากๆนะครับ ใครที่ชอบนาฬิกาแบบลุยๆ แล้วก็แบบสีแบบทองดำแบบเนี้ย เรือนนี้เฮ้ยตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการทำงานของเรือนนี้ แล้วก็ อะไรที่มันเป็นจุดเด่นต่างๆ ที่เรือนนี้ที่ผมอยากแนะนำนะ เดี๋ยวจะไปดูกันเลยนะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ มันเป็นนาฬิกาดำน้ำ สองร้อย เมตรนะครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึงนาฬิกาดำน้ำ สองร้อย เมตรเนี่ยขออภัยเรื่องแสงนะ อาจจะวุบวับนิดหน่อยนะ ก็ถ้าพูดถึงนาฬิกาดำน้ำ สองร้อย เมตรเนี่ย ก็แน่นอนครับ พวกตัวเม็ดมะยมพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบเม็ดเกลียวนะ ก็ เม็ดเกลียวของผมนี่หมายถึงอะไร เวลาเราจะตั้งเวลาทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องสนใจเรื่องเม็ดมะยมนิดหนึ่งก็คือถ้าเป็น สองร้อย เมตรเนี่ยเม็ดของเขาเนี่ยจะเป็นเม็ดเกลียว หมายถึงว่าเวลาก่อนตั้งเนี่ยเราต้องคลายเกลียวออกก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่คลายออกมาเนี่ยเวลาเราดึงอะไรเงี้ยมันจะทำไม่ได้ อันนี้คนที่เคยรู้จักพวกนี้อยู่แล้วจะเข้าใจดีละ แต่เอาใจคนที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกเนาะ เวลาตั้งทุกครั้งเราก็คลายเกลียวออกก่อนนะครับ พอคลายเกลียวออกแล้วเนี่ยมันมันจะหมุนฟรีอย่างนี้เลยนะ แล้วส่วนหนึ่งที่ผมชอบของเรือนนี้ก็คือว่าไอตัวของเม็ดเนี่ยเห็นไหมครับ มันมีลักษณะเหมือนถ้วยอะนะ ซึ่งมันจะไม่เป็นเม็ดตรงๆอะมันเม็ดเหมือนถ้วย ซึ่งผมชอบมากเลย มันให้ความรู้สึกที่แบบเออไม่เหมือนใครแล้วก็ดูสวยมากๆนะครับ เนี่ย แล้วก็จับแบบจับมีร่องแบบการจับแบบมีมีร่องจับ ซึ่งเออถนัดมือสุดๆเลยนะครับ เวลาเราดึงหนึ่งล็อกอย่างเงี้ย เพื่อปรับตั้งวันที่อย่างเงี้ยก็ทำได้ง่ายๆเลย แล้วพอเราดึงอีกหนึ่งล็อกเนี่ยเพื่อปรับตั้งเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีเนี่ยก็แบบทำได้ดีมากๆ อย่างเช่น สมมุติเรากดเข้าไปสุดนะ แล้วเราลองดึงหนึ่งล็อกนะครับ ก็คือเป็นการตั้งวันที่ใช่ไหม ใช่ไหม เนาะก็ เนี่ย มันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะแบบหมุนได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วพอเราตั้งเสร็จเรากดเข้าไปอย่างเงี้ย กดแบบเบาๆเลยนะ แล้วก็หมุนกลับ ก็คือหมุนหมุนขึ้น มันก็จะเข้าเกลียวภายในแค่รอบเดียว ไม่ไม่ถึงกับสองรอบเหมือนนาฬิกา diver รุ่นอื่นๆนะ ตัวนี้จะเข้าเกลียวได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยเป็นลักษณะที่แบบเป็นสีดำแบบ ดำแบบ พูดยังไงดีดำแบบขุ่นอะนะครับดำแบบขุ่นแล้วก็มันมีความสะท้อนแสงจากขอบขอบข้างในของตัวนี้ด้วย มันจะมีขอบแบบเป็นเส้นๆเส้นๆเห็นไหมครับ ซ้อนๆกันหลายๆเส้น ซึ่งเอ้ย การออกแบบแบบ เออเข้าใจอะเข้าใจดีเลยอะ <laughs> คือคือเข้าเข้าใจทำมากๆอะคือมันทำให้แบบออกแบบแวบๆแวบๆแวบอะเวลาเรามองแบบเข้าไปเนี่ยมันเหมือนนาฬิกาแบบเอ้ยทรงแบบหรูเลย มันไม่เหมือนนาฬิกาแบบใส่ดำน้ำใส่ทั่วไปทรงลุยๆนะ มันออกแนวแบบค่อนข้างที่จะหรูเลยนะครับเรือนนี้แล้วก็สวยมากๆนะครับเรือนนี้ ตัวขอบอะไรพวกนี้จะเป็นขอบเหล็กนะ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเนียน งานของเรือนนี้ผมผมยอมรับเลยว่างานของเขาค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เนียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวการการขัดตัวเรือนนะครับ มีทั้งแบบทั้งเงาทั้งด้านนะครับ ดูดิครับ ดูมุมดูขอบ คือจัดว่าดีเลยนะครับ ผมเข้าใจเลยว่าทำไมรุ่นพวกนี้ไม่มีลดราคาแบบรุนแรงนะ เพราะว่าน่าจะเป็นเรือนที่ขายดีของเขานะนะครับ เพราะเห็นผมเห็นช่วงหนึ่งเนาะตอนนี้เนาะที่เขาโปรโมทการลดราคากัน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรือนเนี้ยจะไม่อยู่ใน list นั้นนะ ก็จะลดส่วนลดปกตินะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่ามัน มันดูดีมากๆ แล้วก็มันเป็นเรือนหนึ่งที่ไม่หนา เรือนนี้จะไม่ใช่ระบบอัตโนมัตินะ ที่เล่ามาอย่างยาวเนี่ย คือมันไม่ใช่ระบบอัตโนมัติ มันเป็นระบบอ่า Eco Drive Eco Drive ก็คือการใช้พลังงานจากแสง ไม่ว่าจะเป็นแสงจากโต๊ะทำงาน แสงจากโคมไฟ แสงจากนีออน แสงจากพระอาทิตย์ แสงทุกแสงมีผลกับนาฬิกาเรือนนี้หมดนะครับ ก็ในคู่มือเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ มันจะมีบอกไว้อย่างละเอียดนะครับ อย่างตัวนี้เราต้องดูด้วยนะ เวลาเราซื้อทุกครั้งนะครับ ผมอยากให้เปิด ก็โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้า นะครับ ก็ จริงๆอ่ะส่วนเนี้ยที่มันบอกเนี่ยความเข้มแสงต่างๆเนี่ยว่ากี่ชั่วโมงถึงชาร์จเต็มเนี่ยจริงๆตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปดูในรายละเอียดเยอะแต่แนะนำให้เราดูตรงนี้นะครับในตรงสเปคของเขานะครับตัวนี้สเปคเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยก็เราดูเลยเนี่ย อ่าเนี่ย ประมาณหกเดือนนะครับถ้าเกิดเต็มเนี่ยเวลาเราชาร์จพลังงานเต็มเนี่ยมันอยู่ได้หกเดือนโดยที่ไม่ต้องชาร์จไฟนะครับ อันเนี้ยคือคือคือฟังก์ชันหรือว่าสเปคของตัวนี้ที่เราต้องดูเนาะเพราะว่าแต่ละเครื่องแต่ละเบอร์ถึงว่าจะเป็น Eco-Drive เหมือนกันนะการเต็มของพลังงานหรือว่าการสำรองพลังงานเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะครับแต่เรือนนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นมาตรฐานใหม่อยู่ละนะครับของ Eco-Drive ที่อยู่ได้ประมาณหกเดือน นะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะครับจริงๆอ่ะ ไม่อยากให้เราให้ค่ากับหกเดือนบางทีแบบหลายคนคิดว่าเอ้ยหกเดือนแบบไม่ต้องเอามาใส่ก็ก็เดินก็ถูกต้องนะแต่ว่าผมแนะนำถ้าใครที่ซื้อซื้อพวก Eco-Drive เนี่ยหรือว่าพวกทอสโซล่าหรือว่าอะไรที่มันใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย อยากแนะนำให้เอามาใส่บ่อยๆนะครับเนื่องจากอย่างอย่างที่มันบอกเนาะ no need to change battery หรือว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่อ่ะจริงๆมันก็ไม่ถูกต้องสัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกเนี้ยมันมันจะมีตัวเก็บประจุซึ่งแน่นอนเวลาแสงมันลงมาเนี่ยมันไม่ได้เอามาทำงานผ่านระบบแผง circuit ทันที มันต้องเอาไปเก็บไว้ในในตัวเก็บประจุหรือว่าเราจะเรียกว่า capacitor ก่อนแล้วถึงค่อยปล่อยออกมาผ่านแผง circuit ถูกไหม เพื่อเพื่อให้นาฬิกามันเดินถูกไหมครับแต่ตัวเนี้ยมันก็จะมีความเสื่อมได้นะครับพวกตัวเก็บประจุหรือตัว capa เนี่ยถ้าเราไม่ใส่ทุกวันเนี่ยหรือว่าเราเก็บไว้ตลอดอย่างเงี้ย แน่นอนตัวเก็บประจุก็ไม่ทำงานพอมันไม่ทำงานทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างมันก็จะเสื่อมไวอย่างปกติเนี่ยอยู่ได้สิบปีสมมุติเนาะเราใช้แบบไม่เปลี่ยนถ่านเลยสิบปีก็อาจจะเหลือแค่สามปี หรือว่าสองปีหรือว่าปีเดียวนะครับบางคนแบบ มีหลายเรือนจัดอย่างเงี้ยก็สลับกันเปลี่ยนแต่แบบไม่ค่อยเอามาใส่มันก็จะ ลดทอนลงมาเนาะพวกนี้ Eco-Drive ก็หนึ่งในคนที่เข้าใจผิดก็คือเครื่องมันชอบพังง่ายหนึ่งแหละก็เราไม่เอามาใช้ไงแต่ถ้าเกิดใครที่ใช้เรือนเดียวเนี่ยเขาจะถูกใจพวก Eco-Drive มากๆนะครับผมอันนี้ผมกล้ารับประกันเลยนะผมขายมาเยอะละแล้วก็เจอลูกค้าแล้วก็รู้เลยว่า มันเป็นแบบนี้แหละนะครับแล้วเราควรจะ ระวังแล้วก็การใช้งานของเขา แบบไหนอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าก็พูดซะเหนื่อยเลยนะครับก็เล่าไปแบบแบบประสบการณ์จริงเลยแล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับอ่ะเราไปดูตัวสเปคของเขากันนะครับตัวนี้นะครับสเปคของเขานะครับจะอยู่ที่ตัวเรือนนะจะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับผมเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะ นี่นะครับเวลาเราวัดเนี่ยเราต้องวัดตัวเรือนจริงๆนะ เนี่ยนะครับประมาณนี้ครับ สี่สิบสี่จุดห้า เนาะ อ่าประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า ความหนาของเขาเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยหนานะครับแต่เนื่องจากมันเป็นนาฬิกาพวกมารีนนะมันก็ต้องเป็นแบบฝาเกลียวแล้วฝาเกลียวของเขาเนี่ยก็ ต้องมีความนูนมาตัวนี้หนาอยู่ประมาณสิบสองมิลเลยสิบสองมิลเป๊ะๆเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวหูสายของเขานะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลนะครับ ก็ตัวเรือนประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า หรือว่า สี่สิบห้า นี่แหละ หนาก็ สิบสอง หูสายก็ ยี่สิบสอง ก็ถือว่าสมส่วนแล้วก็ ค่อนข้างดีนะ แล้วก็หูสายถึงหูสายนะครับ ใครที่แบบอยากเอามาวัดบนข้อแขนนะครับ ก็เข้าใจเลยนะ จัดให้ ตัวนี้นะครับ หูสายถึงหูสายนะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่านาฬิกาก็ไม่เล็กนะ เหมาะกับสำหรับคนที่น่าจะประมาณข้อแขนนะ เจ็ด นิ้ว ประมาณ เจ็ด นิ้วนี่ใส่สวยเลย อย่างของผมที่ใส่อยู่ตรงนี้ก็ข้อแขนของผมจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ เวลามันขึ้นข้อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอ่าเลยมานิดนึง แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แล้วก็เรือนนี้ถ้าเกิดเอามาเปลี่ยนเป็นสายแบบพวกสายหนังอย่างเงี้ย ขีบขาวอย่างเงี้ย แล้วก็หน้าจอที่แบบเป็นมีสีขาวด้วย แล้วก็สีดำด้วยนะ เอ้ย มันก็เข้ากันดีมากมากๆเลยนะ อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ โอเค เราไปดูตัวเรือนแล้วก็รายละเอียดของ Eco-Drive กันมาเยอะแยะแล้วนะครับ ตอนนี้เราไปดูตัวสายกันบ้างนะครับ ตัวสายเนี่ยมันจะเป็นตัวสายแบบสองกษัตริย์ที่แบบงานของเขาค่อนข้างที่จะเงางามมากๆนะเพื่อนๆลองดูดิ ตัวตัวที่เป็นสีทองเนี่ยมันมันเงาสุดๆเลยนะ แล้วก็งานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโคตรดีเลยนะครับ พอไล่ลงมาจนถึงบานพับแน่นอนครับ ถ้าเป็น diver สองร้อย เมตร หรือว่าเป็นพวกดำน้ำเนี่ย อ่ามันจะเป็นบานพับแบบสองชั้นนะ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ การเปิดปิดบางบานพับไม่หนาจนเกินไปนะครับ ถือว่า ใส่บนข้อแขนก็รู้สึกใส่สบายนะครับผม ก็สายพวกนี้ก็จะตัดได้อยู่เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อนะ ด้านนี้ก็สี่ข้อเท่ากัน แต่ว่าด้านด้านฝั่งนี้ก็จะสามารถเลื่อนรูได้สองรูนะครับผม ฝาหลังแน่นอนครับ พวกนี้จะเป็นฝาหลังแบบทึบนะครับผม โชว์เครื่องกลไกต่างๆ ไม่โชว์นะครับ รุ่นนี้นะ จะเป็นฝาทึบ นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นทาง Citizen ถ้าเป็นแบบ diver หรือว่านาฬิกาดำน้ำเนี่ย ของเขาจะโชว์เป็นแบบฝาทึบทั้งหมด แล้วก็เป็นฝาเกลียวนะครับผม การการทำหูสายออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะงานของเขาค่อนข้างที่จะเรียบร้อย แล้วก็ดีมากๆเลยนะ นี่นะครับ ถือว่าถือว่าสวยมากๆนะครับเหรียญนี้ ก็ <clears throat> การเดินของการเดินของระบบ Eco-Drive นะครับ ก็เดินเป็นวินาทีเหมือนนาฬิกาควอตซ์นี่แหละนะครับ แต่ถ้าเกิดในเมื่อถ้าเกิดเราเห็นมันเดินเป็นจังหวะเมื่อไหร่ หรือว่าหยุดเป็นจังหวะเมื่อไหร่เนี่ย ก็นาฬิกาก็จะบ่งบ่งบอกว่าตอนนั้นเนี่ย พลังงานเนี่ยมันเริ่มอ่อนแล้วนะครับ ควรเอาออกไปโดนแดดบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้ามันมีเต้นกระตุกเมื่อไหร่ หรือว่าเดินเป็นจังหวะเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่ วันนะครับ สี่ วันเนาะ ก็ สามสี่ วันนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ แต่พยายามอย่าให้มันกระตุกบ่อยนะครับ มันมันจะหยุดนะครับ พอมันหยุดเสร็จแล้วพอมันชาร์จไฟเข้าเนี่ย มันจะทำให้ตัวคาปาที่ผมเล่าไปนะตั้งแต่แรกนะ จะเริ่มสึกแล้วก็จะเริ่มเสื่อมนะครับผม ก็ระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ก็พวกนี้นะครับ แน่นอนนะครับ เก็บเม็ดทั้งหมด ตัวขอบหมุนได้นะครับ หมุนได้ค่อนข้างที่จะไม่ไม่แบบตึกตักตึกตักอ่ะ หมุนได้ค่อนข้างที่จะเนียนนะครับ ก็ตรงนี้ก็เอาเป็นไปทำแบบหน้าที่แบบ mark mark เวลา mark นาทีนะครับ เอาไว้เพื่อจับเวลานั่นเองนะครับ ตัวพรายน้ำของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก แล้วก็ใครที่ชอบพรายน้ำแบบสีไม่ใช่สีเขียวอะคลาสสิกอะออกสีฟ้าๆนิดๆอะก็ผมว่าน่าจะชอบเรือนนี้กันนะครับ ก็ในรายละเอียดต่างๆ เรื่องพรายน้ำเนี่ยผมว่าก็กินขาดเหมือนกันนะ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ งานตัวนี้นะค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆ ก็ถ้าใครแบบเห็นตัวจริงนะผมว่าน่าจะต้องชอบกันนะครับ เนี่ยเราไปดูตรงหน้าปัดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ดูอีกนิดนึงเนาะตัวขีดข้างในเนี่ยมีไม่พอก็ต้องมีขีดข้างนอกอีกนะครับ มันดูแบบทำให้นาฬิกาเรือนนี้มันดูหรูขึ้นไปเลยนะ ก็ใช้ได้นะ ผมว่าเรือนนี้ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดี เนี่ยมันสวยจริงๆนะ มันไม่ใช่ rose gold นะครับ มันเป็นสีทองนะครับ ทองดำเลยนะ ก็เอาแบบคร่าวๆนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเคครับ ก็ใครสนใจรายละเอียดต่างๆของนาฬิกาเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงไว้ตามรายละเอียดคลิปด้านล่างนะครับ แล้วก็ใครที่อยากสอบถามรายละเอียดแบบทันทีเนี่ยก็โทรมาได้เลยนะ ตามเบอร์ตรงนี้ แล้วก็ใครที่จะเพิ่ม คิว อาร์ Code ก็สอบถามทาง Line ก็สะดวกก็ได้เลยเหมือนกันนะครับ ใครที่ซื้อกับนาฬิกาของผมก็สามารถบริการตัดสายได้นะครับ ผมก็รอสายได้เลยนะ แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ส่งมาให้ผมโดยตรงนะครับ ผมก็จะดูแลเองเลยนะ ผมมีทีมช่างอยู่ละ หรือว่าถ้าใครแบบสะดวกส่งบริษัทก็ได้นะครับเหมือนกันนะ โอเคครับ วันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากเจ้าตัว Citizen Promaster Marine ไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ